ถกสนั่นลิเดียท้องแก่อยู่แมทธิวสมควรบวชไหมเพิ่งสึกออกมาได้ไม่นานสำหรับคุณพ่อบุตรสามแมทธิวดีนที่ก่อนหน้านี้ได้ฤกษ์ดีไปบวชเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมเจ้าตัวตัดสินใจจะบวชกระทันหันในตอนที่ภรรยาสาวลิเดียสรันรัตน์ดีนกำลังท้องแก่ล่าสุดแมทธิวดีนได้ออกมาเปิดใจว่าตัดสินใจจะบวชมาเป็นสิบปีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสและก็ได้ขออนุญาตภรรยาเรียบร้อยเพราะถ้าไม่บวชตอนนี้แล้วไปรอหลังคลอดคงอีกนานจริงๆมีความตั้งใจอยากจะบวชนานแล้วเพราะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้ชายไทยจะต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็อยากจะทำเพื่อพ่อแม่และครอบครัวด้วยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บวชจริงๆคิดมาเป็นสิบปีแล้วแต่เพิ่งมาจริงจังช่วงปีหลังๆนี้แต่ก็มักจะมีอะไรเข้ามาที่ทำให้เราไม่สามารถบวชได้แต่ว่ารอบนี้ก็เหมือนเราเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยตอนที่บวชเขาก็ประมาณเจ็ดเดือนกว่าแต่เราก็ขอเขาแหละบอกตรงๆว่าช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็อาจจะต้องเป็นอีกหลายปีซึ่งมันจะลำบากครอบครัวมากกว่านี้คุยกันเขาก็อนุญาตด้วยดีบวชครั้งนี้อยู่ในวัดประมาณสองอาทิตย์ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เลือกที่นี่เพราะอยากอยู่ห่างจากทุกคนอยากอยู่เงียบๆสงบแล้วก็มีโอกาสเคยไปไหว้พระที่วัดนี้อยู่แล้วรู้สึกว่ามีความผูกพันและประทับใจคือถ้าบวชในกรุงเทพก็มีโอกาสที่หลายๆคนอาจจะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆซึ่งอาจจะดีสำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมเองเป็นการบวชครั้งแรกก็อยากจะสงบอยากอยู่กับสมาธิจริงๆแมทธิวดีนยังระบุอีกว่าเป็นความตั้งใจที่จะบวชไม่มีเหตุการณ์อะไรเป็นความตั้งใจที่ตั้งใจมาหลายปีแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็บังเอิญว่าได้บวชในวันเกิดพอดีซึ่งช่วงที่ได้อยู่ในผ้าเหลืองแน่นอนว่าก็สงบเพราะด้วยบรรยากาศการถือศีลแล้วก็ด้วยสิ่งที่เราตั้งใจจะทำในวัดวัดนี้จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมโดยสายงานเรามันก็บอกเหมือนกันเพราะว่าเราอยู่แต่กับความวุ่นวายพอได้เจอสิ่งแปลกใหม่ก็ดีผมเองก็ไม่เคยนั่งปฏิบัติธรรมไม่เคยเดินจงกรมแบบจริงจังเลยได้มีการฝึกตรงนี้ไว้สำหรับดีแลนก็เตรียมไว้ก่อนว่าเดี๋ยว daddy กำลังจะไปหาสิ่งนี้นะเพื่ออะไรนะซึ่งเราจะไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันหลายๆวันดีแลนก็เข้าใจหลังสึกมาแน่นอนว่าตอนนี้อยู่ในวัดมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดเราตัดโซเชียลมีเดียออกทุกอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ดีทำให้เห็นว่าบางทีเราอยู่กับสิ่งพวกนี้เยอะก็ทำให้เครียดไม่รู้ตัวแล้วการที่เราอยู่กับสติและสมาธิตัวเองนานๆมันทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตช้าลงนิดนึงมีเวลามองและวางแผนในเรื่องต่างๆมากขึ้นซึ่งตอนอยู่ในวัดมันง่ายแต่พอกลับมาอยู่ที่บ้านก็ไม่ง่ายเหมือนกัน